สวัสดีครับผมจะพาไปดูหลอดทดสอบไฟช็อตก่อนนะครับ ใต้วิดีโอนะครับที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ เอ่อ repair blogspot dot com นะครับ repair MCU นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับซ่อมแบบ MCU นะครับ repair MCU blogspot dot com ก็คลิกคำว่าซ่อมครับ หลังจากคลิกคำว่าซ่อมเสร็จก็หมุนล้อนะครับคลิกแท็บนะครับลากลงมาในหมวดพัดลมเอ่อหมวดทีวีครับ หมวดทีวีนะครับเรียงตามตัวอักษรนะครับ ทีวีนะครับ ทีวีนี่นะครับ หลอดไฟทดสอบไฟช็อตนะครับ นี่ครับหลอดไฟทดสอบไฟช็อต คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ลากลงมาครับ อ่าอันนี้นะครับฟิวส์นะครับอ่าเป็นฟิวส์ขนาดสองแอมป์นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เอ่อของเดิมเขาใช้หนึ่งแอมป์นะครับเราจะต้องเมื่อเวลาซ่อมเสร็จเราจะต้องใส่หนึ่งแอมป์เข้าไปนะครับ ถ้าใส่สองแอมป์นะครับนะครับจะเกิดเอ่อเวลามันเกิดเอ่อช็อตขึ้นมานะครับว่ามันจะเกิดอัคคีภัยนะครับ เอ่อไฟมันจะลุกนะครับอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ฟิวส์ขนาดหนึ่งแอมป์ เข้าของเดิมนะครับแต่ตัวนี้เป็นสองแอมป์นะครับเอ่อเราใส่เพื่ออะไรครับเพื่อทดสอบก่อนครับ เนื่องจากฟิวส์พอดีผมหนึ่งแอมป์หมดครับ ก็ใส่กลับเข้าไปครับแต่เมื่อซ่อมเสร็จนะครับจะต้องไปซื้อหนึ่งแอมป์มาใส่นะครับเพราะมันอันตรายนะครับอาจจะเกิดอัคคีภัยได้นะครับเพราะฉะนั้น ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับให้ใช้ขนาดเท่าเดิมของเขานะครับ เราจะทำการ เมื่อเราดูเรื่องหลอดทดสอบไฟช็อตแล้วนะครับ ให้เสียบเอาไฟนะครับไปเสียบไอ้ที่เสียบไว้ตรงนี้นะครับ ที่กล่อง ปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ มันจะผ่านหลอดไฟมาแล้วนะครับ ขาหนึ่งนะครับมันจะผ่านหลอดไฟมาหนึ่งขานะครับ กดติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ถ้ากดติดแล้วอย่างนี้แสดงว่าวงจรไม่เสียนะครับ เรามาดูว่ามันช็อตหรือเปล่าครับ ไฟสว่างอย่างนี้แสดงว่าช็อตแล้วนะครับ ช็อตเป็นศูนย์โอห์มเลยนะครับไฟถึงได้สว่างเยอะมากนะครับอันนี้เป็นหลอดหกสิบวัตต์นะครับ อย่างนี้แสดงว่าช็อตแล้วครับวงจรไม่เสียด้วยครับแสดงว่าเสียทางภาคมอเตอร์นะครับ เราจะต้องไปดูมอเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดดวงไฟเกิด ไม่มีแสงสว่างนะครับหรือหรี่นะครับ ก็แสดงว่า ไม่มีอะไรช็อตนะครับ แสดงว่าทำงานได้ ถ้าหลอดไฟไม่ติดนะครับ หรือดีนะครับ ก็จะแสดงก็จะแสดงว่าไม่มีอะไรช็อตนะครับ และสามารถใช้งานได้ครับ แต่ในกรณีที่หลอดไฟมันติดดับติดดับนะครับมันขึ้นอยู่กับ ขนาดของ หลอดไฟนะครับ ว่ากี่วัตต์นะครับ ยิ่ง ยิ่งวัตต์สูงนะครับ ก็ยิ่งโอห์มต่ำครับ ยิ่งวัตต์ต่ำก็ยิ่งโอห์มสูงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นนะครับ ในกรณีที่ดวงไฟเกิดการติดดับนะครับ ก็แสดงว่า พัดลมทำงานแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดติดสว่างจ้าตลอดเวลาก็แสดงว่า พัดลมช็อตไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดติดดับติดดับนะครับ ขึ้นอยู่กับหลอดไฟนะครับ ขนาดโอห์มของหลอดไฟนะครับ ถ้าเกิดติดดับติดดับก็แสดงว่าเครื่องทำงานแล้วครับ ให้ไปเสียบไฟจริงเลยครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์จริงๆนะครับ ไม่ต้องผ่านหลอดไฟนะครับ ก็จะได้เห็นการทำงานที่แท้จริงของมันครับ สำหรับตอนหน้าเราจะมาหานะครับว่า มอเตอร์มันเสียส่วนไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยว ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ